แต่ว่าตอนนี้พศนี้ก่อนนะ
เอาเฉพาะหน้าก่อนปสนี้ก่อน
รู้สึกว่าไอ้มิตรอะไรนะอะไรเขาบอกว่า
มิตร
มิตรรักหักเหลี่ยมโหด
โหนี่หนังฮ่องกง
โอ้โห
หนังฮ่องกง
อ่ะ วันนี้เรามา nation สุดามาด้วยอารมณ์หนังฮ่องกงฮะ
ครับ ครับ
หักเหลี่ยมเฉือนคม
ใครหัก
ใคร
ใครและใครเฉือนคมใคร
ไม่เอานี่เลยใครหักใครเหลี่ยม
ไอเหลี่ยมไม่พอรู้ไม่พอรู้
ครับก็ต้องบอกว่าการ ตั้งรัฐบาลนะครับของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่บอกว่าก้าวไกล151 ที่จะเป็นแกนนำเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ไม่ง่าย
ก็บอกเนี่ยนายกคนต่อไปเนี่ยอยู่ในสองคนนี้ครับ
ครับ
คนข้างหน้านะไม่ใช่คนข้างหลังนะคนข้างหน้าสองคนนี้แหละ
ข้างหลังคือหลังฉากเป็น
ข้างหลัง
backup เป็น backup ให้อยู่ แต่ถามก็คือว่าตกลงอ่ะมันจะเป็นใคร
ครับ
อืม
ระหว่างสองคนนี้
แล้วเส้นทางการเดินของ151เนี่ย
ข้างหน้าพูดจาภาษาดอกไม้นะฮะในการบอกว่าร่วมมือไปให้สุด
จะสู้141ได้หรือไม่
ครับ
แต่ข้างหลังเนี่ยนะ บอกว่า มันต้องคุยกันหน่อย